สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่
เช็คอินได้เปล่า
แต่ว่าเราเป็นติ่ง
ถูก เออ
ใครไม่เป็นเราเป็น
ถูกต้อง วันนี้เนี่ยดูจากเสื้อผ้าสีสันสดใสมาก
ใช
เหมาะกับ่ IceCream
ใช่
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรไอศกรีมอ่ะ
อากาศก็ร้อนๆเมืองไทยก็เลยต้องเหมาะกับ
เหมาะกับ IceCream
รู้เลยจ้ะรู้เลยว่าว่า
ว่าเพลงอะไร
ไม่เขารู้ตั้งแต่ปกแล้วค่ะ
ว่ากับใคร
เออเขารู้เขารู้แค่บอกแล้วใช่ใช่ใช่
เขารู้ตั้งแต่ปกแล้วค่ะ
ก็คือวันนี้เราจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ
BLACKPINK in your area
BLACKPINK เอ่อก็คือเพลง
Ice Cream
Ice Cream ซึ่ง featuring กับ
เซเล
เซ
Selena
นาโกเม
นาโกเมส
Gomez ซึ่งตอนแรกที่เราได้ยินว่าเขาจะ featuring กันอ่ะ บอกตรงว่าเราแบบ
ขนลุกขนลุก
เอ้ย เราขนลุกมาก เพราะว่าโดยส่วนตัวก็คือเป็นแฟนคลับของสาว SelenaGomez ตั้งแต่สมัยคบกับจัสตินบีเบอร์
นู่นตั้งแต่สมัยบอนนี่เลยจ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไปไกลมากจ้า
อีกไปอีก
ทุกคนกลั้นมาก
ไม่มีใครได้ดูนะ
มาก
ไม่มีใครได้ดู
ไม่มีใครได้ดู
ใช่ ไม่กล้าดู
ยังไม่มีใครได้ดู
ไม่กล้าดูมาก ไม่กล้าดูแบบปิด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 เลยอ่ะ ไม่ดูจริง
คือไม่กล้าเล่นทวิตเตอร์เยอะด้วยอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเลื่อนเยอะอาจจะเห็นนะ
อือหือ
ๆจริง
มันแบบไม่ไหวแล้วขอดูเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ขอดูก่อนแล้วเราค่อยมาเมาส์กันดีกว่าเนาะทุกคน
ขอดู ใช่
เออค่อยมาคุยหลังคลิป
งั้นเราก็ ไปดูกันเล
ดูกันเล
ย
ย
เย้
โอ้ยสดใสเนาะ
โอ้
โอ้ยเมคอัพสวยอ่ะ
โอ้ย ผมดี
เออ อ่า
โอ้ย ROSÉ สวยมาก โอ้
โอ้โห
โอ้โห
Little closer 'cause you look thirsty.
แม่ค้าสวยจังวะ
โอ้
มาแล้วตัวจริง
เสียงเขาแบบเท่มากเลยเนาะ
เมคอัพสวยมาก
โอ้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 ยดีมูสเอ้ยจักรยานน่ารักอ่ะ
สวยมาก
โอ้ยชอบกระโปรงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย JENNIE สวยมากเลยอ่ะ
น้องเกียวเมคอัพแบบแปลกๆหน่อย
โอ้
ไอ้น่ารัก
ครีมชิลเลย
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone.
โอ้ยน้องหมาน่ารัก
ROSÉ สวยมาก
โอ้
โอ้สวยมากสวยมาก
สวยสวยสวย
JISOO ก็สวยมาก
โอ้ยเชอรี่ลูกใหญ่มาก
เมคอัพคือแบบสวยมาก
น่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ย
คนนี้ตัวจริง โอ้
LISA ผมหลายสีมาก
<laughs>
Catch me in the fridge, right where the ice be. Love so good, yeah, So sweet, baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice
ก็ยังมีกระเป๋าเล็กๆ Chanel หรือเปล่านะ
Me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
โอ้ย
Ice cream, chillin',
LISA ทำผมเยอะมากเลยอ่ะ
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream.
โอ้คอนแทคสวย
Like a villain, yeah.
โอ้โห
อ๋อ
เขาเหมาะกับผมดำเนาะ
เออ นี่ก็เลยคิด
แซ่บมากเลยอะ
เขาตอนผม
ทำไมเผ็ดแบบแซ่บ
ดูหมาร่าดูแซ่บ
แซ่บมาก
น่ารักจังเลยอ่ะ
จริง
เป็นแรปหมาล่าอยู่คนนะคะ
น้องเป็นคนไทยต้องพริกขี้หนูสวน
ใช่
แซ่บมาก
Ice cream and a treat.
เออ
กี่เซตแล้วเนี่ยไม่อยากนับเลยกลัว
คนละ feeling กับแบบ How You Like That เลยอ่ะ
เปลี่ยน feel เลยเนาะ
โอ้
คือสภาพมาสิบชุดได้แล้วอะ
สดใสมาก
อยากตรวจน้ำตาเลยตอนนี้
ยิ้มทั้งเอ็ม วีแหละ
ใช
กับ่กับเท้าสไตลิ่ง
เอ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยน่ารักมาก
เรารู้สึกว่าน่ารักตอนตอนที่เราตอนที่เราดูกันอะสังเกตว่าทุกคนจะเงียบเพราะว่า
ใช่พยายามมาตามไม่ทันสวิชมันเร็วสวิชมันเร็วมาก
ตามไม่ทัน มันตามไม่ทันมันแบบ ใช่ อุ้ยอันเนี้ยขอออกตัวนี้นึงว่าไม่ได้ทำการบ้านมาหนักขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเพลงภาษาอังกฤษทั้งเพลงเลยนี่
โอ้ย อือหือ ใช่ใช่
ใช
เออแล้ว
่
นี่เพิ่งรู้เหมือนกัน
เหมือนจะเป็น ใช่แล้วมันน่าจะเป็นเพลงแรกของ BLACKPINK ที่เป็นเพลงแบบ
อังกฤษล้วน
ภาษาอังกฤษล้วน
อังกฤษล้วนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอันนี้แบบประทับใจมากเมื่อกี้แบบโอ้ยน่ารักอ่ะ
อืมอืม น่า รัก
เออแต่
น่ารักไปหมด
น่ารัก
เอย
เลย
มาก
เราประทับใจเราเออ
คือตอนนี้เหมือนแบบรู้สึกว่าต้องตัวเรารู้สึกว่ามันเป็น feeling เหมือนแบบกินไอติม bubble gum ของ Swensen's ทุกคนเคยกินปะ
ใช
อ่า
่
rainbow ของวอก็ได้อะ
เรนโบว์เออเออหลายหลายสี
เออ
เออมันแบบ
สีสันสดใส
มันแบบอู้
มีแต่ความสดใส
เป็น lollipop
เออใช่มัน lollipop
เรารู้สึกดีที่ได้ดูเลยนะเพราะว่ามันมันเออนั่นแหละมันมันท้าทายเหมือนกันนะที่พอพอได้เห็น
lollipop แต่
จริง
ว่าทุกทุกอย่างมันต้องถูกเซตโดยสองที่แล้วมันต้องถูกเอามารวม
อืมอืม
เอามารวมกันให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ให้สีมันเกรดเดียวกันให้มันเป็นเป็นเป็นนิทานเรื่องเดียวอ่ะเพราะ
เออ ใช่แต่
เออ
ว่า
ก็ไม่ดูดูไม่ติดเลยเนาะ
ไม่ติด
ใช่แบบมันไม่สามารถถ่ายได้ด้วยกัน
ไม่ติดไม่ติด
ใช
ได้อ่ะ
จริง่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงแรกในมุมมองเรานะเป็นเพลงแรกของ
อือหือ
BLACKPINK ที่มันแบบมันหวานมากอ่ะมันผู้หญิงผู้หญิงอ่ะทุกคนก็จะป้าคือก่อนหน้านี้
โหหวานแบบ ใช่
BLACKPINK อาจจะไม่ได้ทำมิวสิกวิดีโอที่ผู้หญิง
อืม
เออใช่ใช่มีความเท่ๆมีความมืดมืด
หวานหรือจ๋าขนาดเออมันจะแบบเทมืดแบบ
อืม
ฉับฉับฉับอันนี้เป็นแบบ
เพลงหนักเพลงหนัก
อืม
อันนี้เป็น feeling แบบสดใสอ่ะสดใสมาก
สดใส
วิ่งอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์
เบามาก
แต่มอง
something
เออ
ถึงความนี้มากกว่าเรารู้สึกว่าเกิดมาในยุคนี้เป็นยุคที่ดีใจที่รู้สึกถึงแบบการที่แบบ สองสองเชื้อชาติอ่ะเออเขามา
สองปะ สองปะเออ
collab เพลงแล้วอ่ะสมัยก่อนคือใครชอบอเมริกาก็จะแบบ
อืมอืม อ่า
เป็นสายอเมริกาจ๋าใครชอบเกาหลีก็จะเป็นเกาหลีจ๋าแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าในอนาคตถัด้
อ่ะฮะ อือหือ โลกมันโอเพนแล
จริง
ไปอ่ะ
ว
เราว่า music ก็คือ music ไปแล้วอ่ะ
อือหือใช
ใช่เหมือนช่อง
่
WatchWhy Channel เราเปิดรับทุกช่องทางของแนว
ใช
ใช
เพล ที่เรารู้สึกว่า มันดีเนอะ
Music has no boundaries นะคะ
ใช่
ที่ไว้ส่งมาได้ดีมากจ้ะ
ถูกต้องค่ะ
เปิดช่องให้เลย
นั่นแหละเราเลยรู้สึกว่ามันเป็น BLACKPINK ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งช่องทางเลยที่ที่มันแบบเบิกทางไปเลยอีกแบบวงวง
มันก็ worldwide ไง
เออ
เด็กๆ หรือวงรุ่นใหม่ๆเข้ามา
อืมอืมได้มีโอกาส
อาจจะได้มีโอกาสได้ collab กับ
อือหือ
ใช่
หลาย ๆแบรนด์หลาย
ใช่
ๆ ที่หลายๆ
อ่าอย่างอย่างตอนนี้จริงๆแล้วหลายๆวงก็เริ่มได้ collab
อันอะไรอย่างเงี้ย ใช
จริ
่
กับนักร้อง
ใช
งจริงจริงจริ่ง
ดังๆเยอะเยอะ
แล้วก็หลาย ๆ หลาย ๆ เพลงเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์ในเกาหลีอ่ะก็เริ่มใช้ภาษาแบบเพลงภาษาอังกฤษขึ้นมาเพื่อมีความ
อือหือ
international มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันเนี้ยฟังเราอินเตอร์มากเมื่อกี้แบบอ้าว
เราอืมเรารู้สึก
จริง
กลายเป็นแบบ
มันน่ารักไปหมดเลยอ่ะ
ครึ่งเพลงแล้วแบบอ้าวตกลงเป็นเพลงภาษาอังกฤษเหรอ
เรารู้สึกว่ามันฟังออกมาแล้วมันดูแบบสบายมันสามารถเป็นเพลงใน
ป๊อปไง
ก็ป๊อป
ใน list เพลงที่แบบเออเป็นป๊อปเนาะ
เป็น
ป๊อป
เป็น
ป๊อปแบบ
pop
ป๊อป
party pop เนาะ
easy pop listening อะไรอย่างเงี้ยเราว่า
อืมก็คือแต่เราอะเราว่าเราพูดถึงต่อเรื่องของตัว makeup อะ
อือหือ
เรารู้สึกว่า makeup อะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเรารู้สึกว่าตอนเนี้ย JENNIE อะดูแต่งหน้าแตกแตนขึ้น
อ่
อื
สังเกตว่าคืออายแชโดว์คือ
า
ม
แบบแตกแตนมากอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งอายไลเนอร์เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ติด glitter ดาวสาม
อืมอืมอืม
อ่
เราคิดถึงมี
เออสวย
า
ความแบบ
มาก
เออ detail น่ารักอะไรอย่างเงี้ยหรืออายแชโดว์ที่แบบคิดดูว่าใครจะทำได้วะปกติอายแชโดว์สามสีอะ
เออนะ อ๋ออันนั้นน่ารักเป็นความ rainbow จริงแต่
แล้วแบบเออน่ารักมากเลยโบ
แต่เรารู้สึกว่า LISA ก็ยังคงแบกรับความท้าทายของการเปลี่ยนทรงผมเยอะ
ใช่
และสิ
สีผมมีสีเขียว
แล้วบทน้องวิก
อะไร
อะไรที่คนอื่นไม่ทำ LISA
LISA ท
แล้วทำ
ทำเอาเงี้ย
ำ
แต่ว่ารอดนะไม่มีไม่มี
เออ
ใช
รอ
ไม่เคยตาย่นะ
จริง
พอมามันอยู่ด้วยกันเรารู้สึกแบบแต่อันนี้มันมันอยู่ด้วยกันแล้วมันมันมัน
เรารู้สึกไม่เคยตาย
มันลงตัวเนาะมันลงตัวมาก
smooth มันลงตัวมาก เออจริงผมสั้นลิซ่าโอ้แต่
เราชอบ ROSÉ
ROSÉ
เรา
โอ้ยแต่เรา
ก็ดีโอ้
เราชอบซีน
สวย
สวยมากเลย ROSÉ สวยมาก
นั้นมากเลยมันจะมีซีน cut หนึ่งที่ทุกคนใส่ชุดสีดำ แล้วทุกคน represent แบรนด์ของตัวเองได้ชัดเจนมาก
อ่ะ
อ่
คือขนาดแวบแวบ
<laughs> มีกระเป๋ามี
า
แวบแวบแวบเดียวเลย
กระเป๋า
โซนเทนนิสเหรอโซนที่แบบ
นะ ไม่ใช่ที่เขาที่ JENNIE ใส่เสื้อทวีตที่เป็นของ
อ่ะ
Chanel ทั้ง total look
แล้วมีกระเป๋า
อ่
เลย
ด้วยมี
ใช่
าทุกคนขาย
กระเป๋า
ไม่เออไม่ใช่ชุดเทนนิสนะอีกอีกซีนหนึ่งเลย
ขายของของเรา
อ๋ออีกซีนหนึ่งที่แบบใส่ขาวดำเหมือนกั่
อ่ะ ใช
มันแบบแบบ
น
เออ
ใช่แล้วคือรู้เลยว่าแบบ you เป็น you you represent แบรนด์ไหนอยู่แบบ
อ่า
โอ้ยจริงเอ้ยแต่อันอันอัน
แค่ไม่กี่วิเลย
เออ
นี้อันนี้เห็นเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเหมือนกันว่าเอ๊ะนั่นคือกระเป๋าชาแนลหรือเปล่าอะที่เขาคาดเอวเป็น
นี่ดีจริง มันทั้ง Chanel Celine Dior วาย
คาดแนว
เอส แอล อ่ะแบบทุกแบบหูแบบ
แต่แต่เรายังคาดหวังอะไรนะเราเขายังคาดหวัง JISOO
อืม
อยากเห็นลุคใหม่ๆอีกคือตอนเนี้ย
ใหม่
อืม
เราว่าเขาเริ่มเปลี่ยนสีผมขึ้นมาแล้วคือเหมือนขยับสีให้สว่างขึ้นมาแล้วแต่เรารู้สึกว่าเราว่าอีกสักแบบสองบั้มหรือบั้มหน้า
ๆขึ้น อืม อืม
อ่
น่าจะมีความ
เออ
า
แบบ
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช
อ่า
ออกมาอะไรอย่างเงี้
่ใช่
รอดู
ยเพราะว่า
ความ
เลย
น้องแบบ
ท้าทายมากขึ้น
รอ
น้องอะทุกคนทุกคนแบบเปลี่ยนลุคไม่ใช่ว่า
ชอบ
JISOO ไม่เปลี่ยนนะ JISOO ก็เปลี่ยนแต่ว่าอยากเห็นน้องในผมสีสว่างบ้างเออ
อ่า
เพราะว่า
เรายังคาดหวังอยู่เรายัง
เป็นเขาเป็นมิส
เพราะว่าอันเนี้ยโร
คาดหวังอยู่
ดิอออยู
เซ่เออแต่
ใช
่
เขาเป็นมิสซีออด้วยแหละแต่ว่าตัว
่
ROSÉ เองอ่ะอย่างที่เตยบอกไปคือชอบ ROSÉ มากเลยอ่ะ
ROSÉ สวย
คือจริงๆพื้นฐานนะชอบเสียง
มาก
ROSÉ อยู่แล้วโดยเฉพาะเวลาเขาร้องภาษาอังกฤษอ่ะ
เท่ ต่ำ
อือหือ
โอ้โหเรารู้สึก
อืม
อืม
ว่าแบบ
ดีมากเธอ
มันแบบโอ้ irreplaceable ที่เขาร้องอ่ะโธมันแบบมันดีมากอันนี้
อือหือ
สวยน่า
ดี
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะต้อง
รัก
อือหือ
ตบมือให้กับทีมตัดต่อ
เอ อ
ทีม
color
Color Grade
color grade
ทีม
จริง
กราฟิก
Stylist
ถูก
ต่าง
ที่เอาทุกทุกแบรนด์มา
ต้อง
collab แล้วกลายเป็น BLACKPINK เลยนะตบมือ
ๆทุกคนมาค่ะ
มา
ไม่อวยเลยค่ะ ไม่อวยเลย เพราะว่าเราว่าเบื้องหลังอ่ะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำ เอ มากและเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันดูสมบูรณ์มันดูครบ
โอ้ย
มันดูไม่มันดูไม่แบ่งแยกมันดูไม่ได้แตกต่าง
อือหือ
เออจริงจริง
จากการที่ความแบบ เราเราเลยบอกว่า BLACKPINK อ่ะคือเป็นตัวต้นทางเลยที่ทำให้รู้สึกว่าคำว่า global ของเพลงและ
อืม
production อ่ะมันมีอยู่จริง
อ่
อ่
พูดอะไรมา
า
า
จ้าตบมือจ้า
จริงนะคะ
ไม่ไหว
ก็คือเพื่อนๆทุกคนได้พูดแทนเราไปหมดแล้วทุกคน
อ่ะ
เออว่าวครูเตยไม่ได้พูดเลย
แย่งเขาตาย
ทุกอย่างที่คิดในหัวก็คือเพื่อนพูดแทนไปหมดแล้ว แต่อะเราจะขอเสริมเรื่องฉากเราชอบฉาก
อ่ะทางไหน
ฉากที่มันเป็นลูกบอลกลมๆชมพูเยอะๆ แล้วก็น้องเข้าไปอยู่ในนั้น
อ่ะฮะ
แล้วก็การที่เอาสัตว์มาร่วมประกอบ
อ่าเล่
อ่า
ฉากน่ารักมาก แล้วก็ฉากขี่จักรยานมันมันให้ความสนุกนึกออกไหมมันให้ความสนุกให้ความแบบว่า
อ่าอ่า อือหือ บ้าน
สดใสแบบว่า
บ้านบอล
เออนั่นแหละทุกคน
เราลืมพูดไปหนึ่งสิ่ง
อืม
เซเรนาโกเม
เซเลนาโกเม ส
โอ้ยนี่ลืมไม่ได
ก็สต
เขาสวยมากๆเขา
้
เออ
แซ่บมากเลยเน
เป็นคนเหมาะกับ
คือไม่มีอะไรจะไป
อะ
touch เลยอ่ะเพราะ
ใช
คือที่อยู่อ่ยู่บนรถอะแบบ
เป็นแบบ
เขาเป็นเหมาะเขาเขาเป็นคนเหมาะกับลุค
มากเลย
pin up อยู่แล้วอะ
อ่าถูก
อืม
อ่าใช่ใช่
ต้อง อันนี้เห็นด้วย
ตาเตอแบบโอ้โห
เสียงเขาก็มีเสน่ห์
ใช่
แต่ปกติเซเรน่าก็จะเป็นผู้หญิงหวานๆแต่อาจจะไม่ได้หวานลงมาแบบ
ใช่เท่านี
หวานแบบตัด้ขาร้อยเปอร์เซ็นต์ชานมไข่มุกร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยแต่นี่เขามีความเปรี้ยว
ใช
ขนาดนี้เออ่แต่แต่อันนี้เหมือนแบบ
นะ
เป็นแบบหวานซ่อนเปรี้ยว
เรา
เออมี
เออ
จากด้วยด้วยสไตล์ของชุดอะไรต่างๆ
ความแบบเปรี้ยว ใช่ใช่
แล้วเป็นการดีที่เห็นเขาใน production เกาหลีเกาหลีนะเพราะปกติจะเห็นเซเลน่าในลุคที่แบบมันจะแทนๆนิดนึงแต่พอไปอยู่ใน
ใช่ใช่
production เกาหลีก็จะสว่างสีสันสดใสขึ้นมาอีกก็จะสวยเขาก็สวยไปอีกในอีกแบบหนึ่ง
ใช่ น่ารักว่ะเอาเป็นว่าแบบ as เราอะดูอะเรารู้สึกว่ามันกลมกล่อม
เออ
ประทับใจ
เราชอบ
happy
as เนอะแล้วอีกอันหนึ่งคือมันแหวกแนวกับ How You Like That หรือว่าแบบ
โอ้โหใช
อย่างสิ้นเชิง
่อย่างสิ้นเชิง
ใช่ที่เขาทำมาแล้วคือเนี่ย
เพลงดูสบายขึ้น
เพลงมันน่ารักมากจริงๆ
ใช่ฟังสบายน่ารัก
ใช่
จริง
ถ้าเต้นก็คิดว่าถ้าเกิดใครอยากเอาไปเต้นตามแต่ว่าอันนี้ง่ายง่ายกว่าเพลงอื่นๆที่แบบว่าเขาทำมาแบบ
เออเออ
อ่ะ
ถ้าเต้นน่ารักน่ารักอันดีอัน
จริง
อืม
เนี้ยน่ารัก
อ่ะเอาละ
ใช่ทุกคน
ใช่
อืม
พูดเยอะกว่านี้ก็คือใจเอาใจออกไปให้แล้ว
ใจเรา
แบบว่าปริ่มล้นความรักความอวยยศต่างๆนานาทุกคน
อ่ะฮะ
จริง
โอเค
ไม่พูดเยอะกว่านี้ก็คือซื้อ
จริง
lightstick เพิ่มแล้วค่ะ
โอเคทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ครับ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ
แล้วก็ติดตามพวกเราอีกสามช่องทางนะคะทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel นี่เลยสำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ตรงนี้เลย
บ๊ายบาย IceCream
ยฮู้ฮู้
วันนี้นะคะ WatchWhy Channel ก็มีข่าวดีมาบอกค่ะ วันนี้นะคะเรามีของรางวัลมาแจกนั่นก็คือ voucher โรงแรมหรู ห้า ดาวกลางเมืองเชียงใหม่ของที่
ชาลา number six
ซึ่ง voucher ที่ว่านะครับก็คือ voucher ของห้องพัก Deluxe with Afternoon Tea แล้วก็รวมอาหารเช้าสำหรับ สอง ท่าน พัก หนึ่ง คืนจำนวน สาม รางวัล เป็นมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งจะบอกว่าชาลา Number Six เนี่ยโรงแรมเนี่ยเพื่อนๆ ก็เห็นแล้วเนาะว่าเราอ่ะได้ไปมาแบบ
ไปมาจริง
ไปมาจริง แล้วก็ห้องเนี่ยสวยจริง จากการรีวิว reaction หลาย ๆ คลิปที่เพื่อน ๆ เห็นแล้วเนี่ยบอกเลยว่าน่าไปไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่ะ
เพราะว่าอะไรคะ รูปที่ชาลา Number Six รีวิวเป็นอย่างไร ของจริงเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่จกตาแน่นอน
ไม่ตกค่ะ
ถูกต้องแล้วทุก
ฮะ
แล้วเราจะร่วมสนุกยังไงดีล่ะครูเต้ย
คน กติกาก็แสนง่ายดายเลยนะครับ ก็คือขอให้ทุกคนเนี่ยไปกดติดตามช่องเราทั้งทาง Facebook Twitter Instagram และ Subscribe ช่อง WatchWhy Channel อย่างที่สองนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมาบอกเราหน่อยนะว่าชอบอะไรใน WatchWhy Channel และอยากให้ WatchWhy Channel ทำอะไรเพิ่มเติม ง่ายๆเท่านี้โดยโพสต์ข้อความทั้งหมดเนี่ยลงไปในชุมชนใน YouTube หรือ Hashtag ใน Twitter ว่า WatchWhy X Chala Number six
โดยเพื่อนๆทุกคนนะคะร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ปีนี้นั่นเองแล้วก็พวกเราจะคัดเลือกคำตอบที่ถูกใจเนาะแล้วก็คัดเลือกผู้โชคดีทั้งหมดมาบอกเพื่อนๆให้ฟังกันในวันที่
ใช่
ห้า
ห้าตุลาค
ตุลาคม
ม
โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปร่วมสนุกกันแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันที่ ห้า ตุลาคมกับผู้โชคดี สาม ท่าน สาม รางวัล อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
เย้ มากันเยอะๆเลยนะ